บ้านใจกลางห้วยขวางที่รถไม่เคยติดเลยเพราะมีทางเข้าออกถึง ห้า ทาง
เข้าออกได้หลายทางทั้งเส้นรัชดา ลาดพร้าว และเส้นประดิษฐ์มนูธรรม
โดยบ้านหลังนี้ก็มีพื้นที่ตั้ง สิบเก้า ตารางวา พื้นที่จอดรถก็เป็นแบบ indoor จอดรถยนต์ได้ หนึ่ง คัน และมอเตอร์ไซค์อีก สอง คัน ภายในตัวบ้านก็ตกแต่งสไตล์มินิมอลโมเดิร์นที่มาพร้อมเฟอร์นิเจอร์ครบเซตจากแบรนด์ เอส บี Design Square และ K Concept โดยชั้นล่างนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่น และนี่ก็เป็นโซนทานข้าวที่สามารถนั่งได้ สี่ถึงห้า คนเลย
หลังนี้จะอยู่เป็นครอบครัวก็สบาย หรือจะอยู่คนเดียวก็ปรับพื้นที่ใช้สอยได้ตามชอบเลย จะเห็นได้ว่าพื้นตัวบ้านกับห้องครัวจะไม่เหมือนกัน ตัวบ้านเราจะใช้เป็นวัสดุ เอส พี ซี อย่างดี กระเบื้องยางลายไม้ที่ทนแข็งแรงปลวกไม่กิน ถ้าใครเลี้ยงน้องหมาน้องแมวพื้นนี้ก็ถนอมเท้าน้องๆด้วยนะ ส่วนห้องครัวทำให้สำหรับสายชอบทำอาหารเลย ทำความสะอาดง่ายๆไม่เปลืองแรง เวลาทำความสะอาดพร้อมมีโซนซักผ้าต่อระบบน้ำมาให้เรียบร้อย
โดยที่นี่ก็จะมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ มีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ตารางเมตร และนี่เป็นห้องแรก ห้อง Master Bedroom ห้องขนาดใหญ่ใช้ได้มาพร้อมเตียงขนาด ห้า ฟุต และนี่ก็คืออีก สอง ห้องนอนที่เฟอร์นิเจอร์จัดเต็มเหมือนกัน บ้านหลังนี้มาพร้อมเฟอร์นิเจอร์แต่งครบ ไม่ได้เอาไว้แค่วางโชว์ แถมให้ไปกับตัวห้องเลย บ้านหลังนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ ยี่สิบสอง ใบเทา จะกู้ร่วมก็ได้เพราะเรามีทีมดูแลสินเชื่อให้ฟรี ใครสนใจก็รีบทักแชทหา Condostory มาได้เลยนะ